ยคานารีมหาสุราหรือเบียร์มากินดีสักกะลังโอวะโนวะมันตูดีจังเวลานักสวดจุกุอุปปิปิทามิตังสิเอ็ดยังก็บรรลุไพสิเพสิปุกะบอกของบอกขากันโทหึงอยู่ยาโซยาชามณีพีเจอโยโมยามะ สักทีไม่ชอบอีกนักต้องดูสักพักตั้งโตต้องจัดอย่างถูกมาเลยพิกัดวันเวลาเดิมสุขีที่ห้องคอนโดเพราะว่าอาเสือผ้าถอดก่อนจาสีลิศะที่จังต้องทาประวาสลีโนจัดคำตลีลาดูดังสิเอาอยู่มันโอสุขังฟินเจ้า ยคานารีมหาสุราหรือเบียร์มันกินดีสักกะลังโอวะโนวะมันโตดีจังเวลานับสวดจุกุปุปุอิปิคามิตังสิเอ็ดยังก็บรรลุไพสิเพสิปุกะบอกของบอกขาคันโทหึงอยู่ยะโซยะชามณีพีเจอโยโมยามะสักทีไม่ชอบอีกนักต้องดูสักพักตั้งโตต้องจัดอย่างถูกมาเลยพิกัดวันเวลาเดิมสุขีที่ห้องคอนโดเพราะว่าอาเสือปากถอดก่อนจาสีลิศะที่จังต้องทาประวาสลีโนจัดคำตลีลาดูดังสิเอาอยู่มันเอาสุขังฟินเจ้า ฟินเจ้า